สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale
Around the Dale
แม่ฝน
ปะได้และ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันนะ และเกมที่จะเล่นในวันนี้ ไม่ใช่เกมปิดตากินขนม หรือไม่ใช่ challenge ต่างๆ แต่เป็นเกมที่เพิ่งมีใหม่ในปีนี้นะคะ มีผ่านแล้วทั้งหมด 2 EP ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า
ทายเสียง ใช่เหรอ
ใช่
เอาใช่ด้วยเหรอ
ชัดมากเลย เป็นเกมทายเสียงนะคะ วันนี้เราจะมาทายเสียง youtuber คนดังกัน วันนี้เราจะทายกันทั้งหมด 10 เสียงค่ะ
โอ้ เธอหามาเองหรือเปล่า
ไม่ได้หาค่ะคุณคนหาอยู่ข้างหลังกล้องนะคะ ขอเสียงคนหาเสียง youtuber หน่อยค่ะ
เริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวกติกาการเล่นเกมนะคะ วันนี้เราก็จะต้องแย่งกันทุบนะคะหนึ่ง
อย่าเพิ่งทุบดิก็คือแย่งกันหยิบขึ้นมาครอบครองเพื่อจะได้ตอบ
ถ้าตอบถูก
ได้1คะแนนพร้อมกับ
ได้ทุบคนที่ตอบไม่ได้นะคะ
ป้องแมงคนนั้นค่ะ
แต่ถ้าตอบผิดนะก็ต้องให้คนข้างๆเนี่ย ทุบแบบนี้ค่ะ ยังไงนะแบบไหนนะอ๋อแบบนี้ค่ะฮ่าเห็นไม่ชัดเหรออ๋อแบบนี้ค่ะ
ไม่เรียกกันละ
โอ้ ขอเริ่มเสียงที่หนึ่งเลยค่ะ
การอ่านข่าว
พี่ฝนรู้อ่านข่าวอะสรยุทธ
เออพี่ต้องตีก่อน
พี่ต้องตอบสรยุทธ
ไม่ บอสกิรติ
ถูกครับ
กับการอ่านข่าวในแบบที่
งั้นมาต่อเสียงที่สองกันเลยนะครับ
FBT ครับ ใช่ครับ FBT ที่เป็นแบรนด์กีฬา
ป๊าป๊าได้ก่อนนะครับมีกล้องมันพยาน ขอตอบ นี่โอแอคครับ
เดี๋ยวพี่
ถูกต้องครับ
FBT ครับ ใช่ครับ FBT ที่เป็นแบรนด์
อันเนี้ยเวลาตบอ่ะเขาจับอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ป๊าป๊าได้จับอย่างนี้ แล้วเอามือตบแบบนี้ มันเจ็บมากอ่ะทำไมต้องใช้มือ
โอเคโอเค
จับขอบเด้
โอเคโอเคโอเค
ถ้ารอบหน้านะคะป้าได้เอามือไปอยู่ตรงนี้แล้วตบลงมานะแพ้ฟาวเลยนะคะ
ไม่
เริ่มเสียงที่สามกันเลยดีกว่าครับ
คนตอนนี้เป็นเวลา
ตอบให้ตีก่อนตีก่อนตีก่อนเร็ว
ใครวะ
ๆโอ้โอ้โอ้ตอบ
เบบี้โมจิโกะ
ถูกต้องนะครับ
คนตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม
งงิงงงิงก็ต้องพี่โมเท่านั้นน่ะ
คือว่าเขาใช่ไหม
ไม่น่ารัก
ต่อกันเลยตอนนี้2-1นะครับป๊าป๊า2แม่ฝน1เสียงที่4ไป
ขอพูดส่งท้ายนะ
แล้วอ่ะ
คิมมี่คุง
ผิดครับ
เราได้ฟังเหรอแล้วเราก็ได้ตีด้วยใช่ปะ
เออ
อุ้ย
Sorry
เอามา
พูดผิดด้าน
ขอพูดส่งท้ายนะ พวกมึงแม่งโคตรจะ
พี่ตาเฟดเฟ่ปะ
ถูกต้องครับ
โอ้ยตีไปแล้ว
ขอพูดส่งท้ายนะ พวกมึงแม่งโคตรจะ
ดู MC พี่ตาค่ะพี่ตา
ตอนนี้2 เท่าเสียงที่5อุ้ย
ใครอ่ะเป็นคนดังเหรอ
ดังครับดังมากด้วย
วีอาโซปะ
ถูกต้องครับ
มีการนี้ด้วยเหรอ ตอนแรกมันมืด
ต่อไปเสียงที่6
เอ้ย
คนนี้โคตรดังของจริงนะ
เป็นเดี่ยวหรือเป็นกลุ่ม
แป๊บนึงนะ
คุณอ่ะ
เป็นกลุ่ม
โอ้ย
ใครครับ
จอร์จอะครับช่องจอร์จจีจี
ผิดครับ
ร้องเพลงอย่างเงี้ยไม่แน่ใจอ่ะพี่หยัดเฟดเฟ่ปะ
ถูกครับ แม่ฝนแซงมานำปลาไดเป็น4-2แล้ว
เดี๋ยวมันซ้ำมันกลุ่มเดิมได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เอ้าไม่รู้ใครก็ได้
ใครก็ได้ที่เป็นคนดังอ่ะ
7นะครับคนที่7
ขนมที่ตอนนี้กำลังโอ้โหฮอตฮิตเลย
โอ้โห ผู้ชายรีวิวขนม ใครอ่ะ
คนนี้ดังมากเช่นกันอีกทีไหมครับ
เกินครับนั่นก็คือไมโลคิวเราก็
พี่อิง108ไหน พี่อิง
ผิดครับ
อ้าว
ตีก่อน อยู่ในเดอะสกา
ผิดครับ
วายวายวาย
ขนมที่ตอนนี้กำลังโอ้โหฮอตฮิตเลยเกินครับนั่นก็คือไมโลคิวเราก็
เหลืออีกกี่ข้อ
ต่อไปข้อที่8 ใช่ไหม
ข้อที่ 8
ใครมาร้องเพลงสงกรานต์วะ
รั่วขนาดนี้
ใครครับ
ขอเดาว่าพี่ฝ้ายวิลิวิลิ
ผิดครับไม่ใช่
ก็ตีคืน ทับทิมเบียโซ
ถูกครับ
ทับทิมทับทิมเฉยๆไม่ใช่เบียโซ
ทับทิมถูก
หนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอก
4-3
3เหลืออีก2ข้อ
ข้อที่9ครับ
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
มันตัวอะไรเนี่ย
รู้จักกันดีสนิทสนมชิดเชื้อ
โอ้ย
ใครครับ
บิลลี่
ถูกครับ
ล็อกแน่
ใช่
ไอ้บิลลี่
I believe I can fly
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่10แล้วนะครับตอนนี้แม่ฝนกับปาไดเสมอกัน4เท่าครับปาไดเขาตีตื้นเข้ามาเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆข้อสุดท้ายนะครับ
เอาตรงนี้สิ เป็นขั้วโลกเหนือที่หนาวสุดๆเลยนะคะ
พี่จับก่อน
ปาไดจับก่อนครับ ตอบครับ
วิลลี่วิลลี่ครับ
ผิดครับ ไฟทีไหม ไฟทีไหม
ฟัง
เอาตรงนี้สิ เป็นขั้วโลกเหนือที่หนาวสุดๆเลยนะคะ
ป๊าป๊าเหมือนรู้
ถ้าผลตอบผิดก็กด
ไหนตอบต่อเลย
อ้าวได้เหรอ
เอ้ยได้ไงอ่ะ
ได้ ข้อสุดท้ายแล้วตัดสินผู้ชนะ ไม่บอก
อ๋อ
ชนะไม่บอก
ผม ติดสินบนกรรมการเหรอ ฮะ
ไม่บอกครับไม่บอกถือไม่ได้ครับตอบครับ
เป็นคนดังไง
คนดังมากดังโคตรโคตร1 ใน 10ประเทศไทย
พี่แป้งซีบิง
ถูกครับ
ไม่ได้ถ้าไม่ใบอะไม่ได้หรอก
เอาตรงนี้สิ เป็นขั้วโลกเหนือที่หนาวสุดๆเลยนะคะ
ไม่พอทีเดียวพอ
แม่เหมือนจะ
โอ้ไม่น่าใบมา1 ใน 10ของประเทศโอ้โห
แค่ถามว่าดังไหมก็ถ้าดังมากก็ตอบถูกอะแล้วไงขายขายชนะเฮ้ยอุ้ยให้คนแพ้ทำอะไรดีนะทำอะไรดีนะ คอมเมนต์ไว้ดีกว่าค่ะว่าอยากให้คนแพ้ทำอะไรเดี๋ยวเรามัดรวมในคลิปเดียว และสำหรับการทายเสียง youtuber คนดังวันนี้นะคะใครชนะครับน้องเดว ตอบเขาไปดังๆลูกใครชนะ แม่ เย้ และถ้าใครอยากให้ผู้แพ้ถูกลงโทษอะไรนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลย และถ้าอยากให้เราเล่นเกมทายเสียงอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ติดตามพวกเรา Around the Dale มาอยู่แล้วสมีนะคะและยังมีอีกช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องสนุกสนุกลงคลิปบ่อยมากๆเลยนะคะชื่อช่องว่า Del Daily อย่าลืมไป Subscribe ให้ด้วยนะคลิปนี้ไปแล้ว bye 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 bye.